ให้เห็นคร่าวๆก่อนว่าถ้าเกิดว่าเราไม่เห็น เงินเฟ้อ มันย่อตัวลงจาก50ปีเหลือเพียงแค่ปีเดียว ที่เคยเกิดขึ้น คุณก็จะไม่เห็นคุณค่าของ Bitcoin หรอก การด้อยค่าของเงิน50ปีที่ย่อระยะลงมาเหลือแค่เพียง เดือนเดียวของประเทศเวเนซุเอลาประเทศเอลซัลวาดอร์ประเทศอะไรต่างๆที่เคยเกิดขึ้น เมื่อปี2ปีที่ผ่านมาหลายประเทศ ที่เงินเฟ้อ50ปีย่อระยะลงมาเหลือแค่1ปี1เดือน วันนี้เราไม่รู้หรอกว่า Bitcoin มันมีค่าได้ยังไง แต่ถ้าคุณเจอว่าวันนี้ คุณซื้อข้าวอยู่จานละ50บาท แล้วตื่นเช้าขึ้นมาพรุ่งนี้คุณต้องซื้อข้าวจานละแสนนะ เงินของคุณอ่ะคุณแทบจะปาทิ้งไม่ทันเลยอ่ะเงินกระดาษของเราอ่ะที่ตาแผ่นดินว่าชำระหนี้ได้ตามกฎหมายอ่ะ ถ้าคุณเจอภาวะที่50ปีย่อระยะเหลือแค่เพียงเดือนเดียวเหมือนเวเนซุเอลา โอเคประเทศไทยอาจจะเกิดเหตุการณ์อย่างนั้นยากแต่ถ้ามันเกิด เงิน ธนบัตรของเรามั่นคงเหรอถามจริง มั่นคงเหรอ เงินที่เราถือครองเอาไว้เก็บสะสมเอาไว้อะ50ปีมันหายไปอะหายไปเหลือแค่เพียงจาก1 ล้านมันเหลือแค่เพียง 30,000 บาทอะ มัน แล้วคุณจะมานั่งต่อต้านสิ่งที่มันมาต่อสู้สิ่งเหล่านี้ ให้เสียเวลาทำไมศึกษาดีกว่าแล้วไม่รู้หรอกว่ามันจะไปเจอโอกาสอะไรศึกษาก่อนส่วนผมมาศึกษาแล้วผมเจอโอกาสการเทรดของผม ผมเข้าถึงการเทรดของผมเพราะมันใช้เงินน้อยไปแลกเงินสูงเงินเยอะ ผมก็ไม่ได้แบบใช้แบบเทคโนโลยีเป็นหรอกไม่ได้ใช้คอมพิวเตอร์เป็นหรอกไม่ได้ใช้พลังงาน Bitcoin ที่เขาเอาไปโอนหมุนเวียนการใช้งาน run node อะไรกันผมไม่มีความรู้ตรงนั้น แต่เขาใช้งานกันแล้ว คุณเข้าใจไหมครับเขาใช้งานกันในนั้นแล้วส่วนเรา ก็ไป ใช้ประโยชน์กับมูลค่าของมัน ความผันผวนของมัน ผมมาได้ตรงนี้อ่ะส่วน spot เก็บหาเงินมาได้เก็บไว้ตรงนั้นมันเป็นสิทธิของเรามันเป็นเงินของเราเงินของเราเองเงินของประชาชนหาโดยประชาชนใช้โดยประชาชนไม่ใช่เงินของ รัฐบาล ไม่หาโดยประชาชน ใช้โดยรัฐบาลกัดแทะโดยรัฐบาล เนี่ย ถ้าคุณไม่เจอเงินเฟ้อที่50ปีย่อมาเหลือแค่เพียงเดือนเดียวอ่ะคุณยังไม่รู้หรอกว่า Bitcoin จะมีค่าได้ยังไงคุณไม่มีทางรู้คุณจะต่อต้านมันอยู่อย่างนี้แหละแต่ถ้าพรุ่งนี้คุณกินข้าวจานละ แสนขึ้นมาแล้วคุณจะรู้สึกมันเกิดขึ้นแล้วเกิดขึ้นหลายประเทศใน 2-3 ปีนี้มาเอง และนี่คือเหตุผลที่เอลซัลวาดอร์ประกาศให้ Bitcoin ใช้งานได้ในประเทศเขา เก็บ Bitcoin ไว้เป็นทุนสำรองวันละ1เหรียญวันละ1เหรียญทุกวัน ซื้อ1เหรียญทุกวัน1เหรียญทุกวัน1เหรียญทุกวัน Bitcoin นะ ไม่หยุด นั่นคือเอลซัลวาดอร์ทุกประเทศต่อต้านเขา นะครับ ส่วนเขามั่นคง เพราะเขาเจอมาแล้วว่าเงินเฟ้อ50 ปี มันย่อระยะเวลามาเหลือแค่เพียงเดือนเดียวมันเป็นยังไง เขาเจอมาแล้ว เขาเจอมาแล้วเขาถึงยอมรับ Bitcoin ฟังผมให้ดีนะครับ ถ้าเรามัวแต่ต่อต้านตัวเองอยู่ มัวแต่ต่อต้านการมาของเทคโนโลยี เราก็จะเสียโอกาสมากมาย ไปดูกันเอาเองว่าเราจะไปดูกันเอาเองนะครับว่า เราจะเจอโอกาสอะไรกับการศึกษาสิ่งนี้ แต่สำคัญที่สุด ศึกษาเปลี่ยนจากการต่อต้านเป็นศึกษาดีกว่านะครับ โอเค